ยั่วๆครับพี่น้องมาเด้อ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้มาพบพ้อกับผมชายหล่า Channel ตอนช่วงแลงๆอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้อยู่กับบรรยากาศทั้งหลังเขาคือเก่าครับแต่ว่า ภาพอาจจะบ่ค่อยชัดปานใดเนาะครับมื้อนี้ได้ยำครับ ยำรวมมาไปตลาดมาครับ คิดอยากก็เลยซื้อมาสู่พี่สู่น้องเนาะมาครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับมา เล็บมือนางครับใหญ่ๆ ผักแก้มกับตอนแรกนึกว่าในตู้เย็นมันมีครับเลยบ่ได้ซื้อมา ข้าเปิดตู้เย็นแล้ว ลืมมาเจ้าของเอาต้มมาม่าเบิดแล้วครับ เหลือแต่คะน้ากินคะน้าดิบ เล็บมือนางแบบ อวบๆไม่ใหญ่ครับ มือผักแก้มแก้มผักคะน้านะครับ แซ่บคือเก่าพี่น้อง ถึงนักเรียนเตะบอลพี่น้อง เสียงดังแนเดอร์ขออภัยนะครับ อยู่บ้านพักครู ใหญ่ไหมครับ หนวดปลาหมึกครับ ใหญ่ๆยั่วๆครับพี่น้องมาเด้อ หนวดหมึกครับ <coughs> มา ปลาหมึกคำใหญ่เลยบาดนี้ โอ้แซ่บพี่น้องครับ ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณ ทุกกำลังใจครับที่ส่งให้ชายหล่าเสมอมาครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกๆคนนะครับผม สวัสดีครับ